เวทีครับ
ครับผมมาเริ่มเลยฮะรักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ พร้อมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ นี่ป้าย สาม นาทีโดย Pretty Girl จากพิลารี่ฮะ
เออพี่สุพัฒน์ครับ
ครับ
พี่สมบัติรถเขาพังมาแล้วครับที่หนึ่งอะไรครับพี่
<laughs>
ทีเด็ดสมบัติเด็ดจริงครับพี่อาบน้ำไปร้อยครับพี่สมบัติอาบน้ำแล้วครับทีเด็ดเลยครับ แล้วก็เด่นโอ้โหนี่มีเด่นการดิดก็มาครับนักแข่งนะครับ
ครับ
เด่นการดิด รุ่นแรกก็มันแล้วครับ นี่คุณมรกตนะครับ ที่หนึ่งทุกสนามต้องสมบัติ สองสี่เก้าเก้าพี่สมบัติแฟนคลับเชียร์กันเม็ดนะ บอกแล้วว่าสุราษฎร์ธานีของดีอ่า คู่แรกก็มันละนี่
ครับ
แล้วมาดูรุ่นนี้ครับ พัน Rookie
ครับผมที่ฮะในภาพของในภาพของเรานะก็จะ เป็นหมายเลขหนึ่งหกนะครับ
เพียต้า
เปียกต้าเอาท์นะครับจากเรสนะนะแล้วก็ใน
อ่า
grid ที่สี่ครับหมายเลขเก้าเก้าศูนย์นะผู้ดินสุขเจริญนะจากทีมมิกกี้ครับไม่ใช่ทีมผมนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
<laughs> แหมกลัวเครดิตเสีย
grid ไม่ใช่ไงคือมันพูดแล้วแปลกๆเออแล้วก็ใน grid ที่ห้าครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรับประธรรมนูญบุญสองครับจาก ซี พี ทู Racing Team ครับ grid ที่หกครับหมายเลขสามเก้าวิสรุตอัชวะลานนท์ครับจากแผ่นดินแอสเซทครูกันใจดี Racing Team และปิดท้ายด้วยหมายเลขเก้าแปดรุ่งพลาพลครับจากทีมครูกันใจดีครับ
เอาละฮะ ตอนนี้ครับ Sighting lap เรียบร้อยจะเข้าสู่รอบ warm up lap และแข่งทั้งหมด ห้า รอบสนามรุ่นของ Rookie พันซีซ
ครับผมแล้วก็ นะแล้วก็มี
ี
time ranking กำหนดอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีครับ warm up lap หนึ่งรอบครับ
เอาละฮะ มาดูรุ่นที่สองครับ ขยับความแรงขึ้นมาจาก สองร้อย ข้ามมาเป็นพันซีซี
ฮะ
ของมือใหม่ครับห้ารอบสนามครับ
ครับผม
กับการแข่งขันในกิจกรรมของ SuperBikeMag dot com Track Day and Trophy สนามแรกครับ
ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ซี พี ทู อย่าไปยอมนะจาก Over Trick
เอาละครับตอนนี้กำลังจะปล่อย
นะ
warm up lap ออกไป
ผมเชื่อว่านักแข่งหลายๆคนที่กลับมาแข่งในปีนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวกันใหม่เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปก็คือตัว
ครับ
track เองได้มีการปรับปรุง
ครับ
นะฉะนั้นในเรื่องของจุดเบรกจุดเลี้ยวลายในการขับขี่เนี่ยก็
ก็ต้องปรับตามเนาะ
ต้องปรับตามใช่ฮะ
เคยเข้าลึก ตอนนี้ก็เข้าลึกเออเออใช่ก็แท็กมาก่อนแล้วไง
ลึกกว่าเดิม แล้วก็
เริ่มไม่กลัวแล้วไง ก็รักษา
ครับผม
มาความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะ พอรู้พอรู้ว่า
ครับ
track ทำใหม่ เฮ้ยมัน grip หน้า advance มันเกาะเออ
กิฟดีใช่
จิกเข้าไป จิกเข้าไป
เรียบร้อยไม่แต่เอาจริงอะ
ระวัง
track ทำใหม่อะผมมองว่าส่วนตัวเลยนะต้องรอสักพักหนึ่งให้ผิวหน้ามาเซ็ตตัวหน่อยแล้ว
อ่า ใช่
grip จะดีกว่า
มันไอพอลุกไอตัวตัวยางอ่ะ มันแน่นแล้วเนี่ย
อ่า
มันจะขึ้นเม็ดขึ้นมา
ใช่ อ่าเม็ดเม็ดหินมันจะโผล่ขึ้นมาใครบอกว่าถ้าเท
อ่า มันก็จะ
track ปุ๊บเกาะเลยไม่ใช่นะ
ไม่มีไม่มี ต้องรอมาเซ็ตตัว
คุณต้องรอใช่ฮะต้องรอมาเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะครับ
เนี่ยช่วงประมาณหลุดจากช่วงนี้ไปอ่ะจะดีขึ้นละเพราะนี่เพิ่งเสร็จ
ครับ
เอาละฮะ
แล้วก็ในส่วนของ Apex เอส หนึ่ง เอส สอง ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน
ใช่
ครับ
ก็ต้องระวังนะเป็กตอนนี้เป็นคลื่นนะ จะปงจะปีอะไรก็นิดนึงนะครับจะคอยระมัดระวังกันด้วยนะเอาละครับห้ารอบสนามในรุ่นของ Superbike พัน ซีซี Rookie โดยมี Time Ranking หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีสำหรับเวลาต่อรอบ แข่งเพียงห้ารอบสนามครับ แล้วมาดูกันสิว่าสนามแรกของปีนี้ SuperBikeMag dot com Trackday and Trophy ใครจะสามารถ ครองโพเดียมไปได้ทั้งห้าโพเดียม และถ้วยรางวัลที่สามารถเป็นจิ๊กซอว์ต่อได้เป็นหกเหลี่ยม จะเป็นของใครเอาละฮะ รถเข้าประจำกิจสตาร์ทครับ พร้อมสำหรับการเปิดตัวตัวสัญญาณไฟ ห้ารอบสนามเตรียมตัว บุญเติมสู้ๆ
สวัสดีคุณคมเดชจินดารัตน์ด้วยนะสนามนี้จริงๆเขาอยากมาดูพิตตี้แต่ว่าเมียไม่อนุญาตเลยไม่ได้มา
อ่า <laughs>
เอามาดูกันนะครับตอนนี้รถแข่งกำลังออกตัวแล้วครับออกตัวไปที่เรียบร้อยเอาอันดับสอง
เปิดตัวออกไปแล้วครับ
เก้าหนึ่งเก้านพพรสุธิกาปลูกครับออกตัวได้ดีครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยฮะ
ไม่มีการ jump start ครับทุกอย่างเคลียร์นะครับ
ครับผมพี่
holeshot แรกไปเรียบร้อยครับ
ฮะพี่เบนเรซซิ่งฮะหล่นมาเป็นอันดับสองตอนนี้ฮะ ไล่ขึ้นโอ้ย
ดึงดึงเชงหรือเปล่าดึงเชงหรือเปล่า
นี่ฮะรถพันซีซีขึ้นก่อนเข้าโค้งสองยังไงหน้าต้องลอยไม่ลอยไม่ใช่พันซีซี
อ่า
<laughs>
ใช่
อุ้ยเบนเลสซิ่งยังไงร้อยอาโดนไหมนี่ไงฮะขึ้นมาแล้วครับพี่เบนเลสซิ่งฮะหมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งฮะก่อนเข้าร้อยอายกลึกกว่าครับ เดินคันเร่งช่วงทางตรงตรงนี้เพื่อที่จะเข้า เอส หนึ่ง เข้า เอส หนึ่ง ฮะโอ้โหดูฮะผิว track เนียนกริบ เดินคันเร่งมาครับต่อด้วย เอส สอง เอส สอง ต่อมาด้วยโค้ง Honda ครับ
ถ้าเป็นโค้งขวาตอนนี้ต้องพับเพื่อจะต่อโค้งที่ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับแล้วโค้งสุดท้ายครับอ่าเบลเลซิ่งขึ้นมาแล้ว
ยกกันหมด
ทำไม
ยกกวดกวดทะลุ
โอ้อ๋อ
กวดทะลุกวดทะลุ
ลูกกี้ครับ
<laughs> กวดทะลุ มาเป็นหน้ากระดานเลยฮะ
ดูเวลาครับคันแรกสิบเจ็ดสิบหก
สิบเจ็ดสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดลอดตัวไปครับตอนนี้
คือต้องคือต้องแจ้งว่ารุ่นนี้ไม่บอกไม่ได้หรอกใครจะชนะเพราะว่าอมกันแก้มตุ๋ยเลยของสุดท้าย
ครับ นั่นน่ะดิ พอเข้าฮอนด้ามารู้สึกว่าคันเร่งมันจะหน่วงหน่วง
<laughs> ครับ ใช่ฮะคันเร่งฝืดนะ
มัน
คันเร่งฝืดขึ้นมาทันที
<laughs> เออ แต่พอหลุดจากโค้งแรกมาสองสามนี่ก็ก็ยังผมถ้ามองก็ยังไม่เต็มคันเร่งเท่าไหร่นะยังพอดึงดึงอยู่ในโค้งบ้างนะ
ครับผม ใช่ฮะคือคือรุ่นนี้ทีมงานจะทำงานกันค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าอย่างประมาณช่วงสี่รอบแรกเนี่ยทีมงานจะโบกให้ไปข้างหน้าแต่พอรอบสุดท้ายทีมงาน
เน้นเอาลาย ครับ สเบาลง
ใช่ฮะ
มือจะเปลี่ยน
แล้วก็พอรอบสุดท้ายทีมงานจะยกนิ้วให้นักแข่งฮะ
นิ้วกลาง
นิ้วนิ้วกลางทะลุ
<laughs> เมืองขี่อะไรเมืองไอ้บ้า รุ่นนี้จะค่อนข้างหลังตรงนิดนึงนะครับ
ครับผม
จะเป็นทหารครับ
อ่า
อกผายอะไรผึ่งหน้าตึงอกตั้งนะครับ
อันดับหนึ่งฮะในภาพของเราเป็นเบนซ์เรซซิ่งนะครับพี่เบนซ์ฮะตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่รัฐธรรมนูญบุญสองจาก ซี พี ทู ครับ
ครับ
ตอนนี้ฮะตอนนี้เกิดอาการคันเร่งหน่วงขึ้นมาอีกแล้วนะ รถไม่เดินนะ
รู้สึกว่าสเตอร์มันค่อนข้างจะตึงๆนะครับมันตันๆนะครับเดินไม่ออก
ไปชิวๆตึงนะครับผม ยังไงฝากทีมงานเช็คด้วย <laughs> รถมีปัญหาโค้งสุดท้ายตลอดเลยฮะเร่งไม่ออกอะ
ดูเวลาครับ
มาดูเวลากันโอ้ยสิบห้าหก
โอ้โห เกือบ เกือบไปแล้วครับนพพรสุทธิการปลูกกดไปหนึ่งนาทีสิบห้าหกสองนะครับ
ครับ ครับ
อยู่อันดับที่สองอ้าวเบลซิกโดนไปอีกแล้วครับ
เดี๋ยวก็เอาคืน
ไม่ไม่แน่นะรอบนี้เริ่มคุมเวลาอยู่นะ
เดี๋ยวก็เอาคืนเดี๋ยวก็เอาคืน เป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าฮะไอ้เก้าหนึ่งเก้านี่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้
อ่า
นพพรสุทธิกาปลูกครับตามมาโลกหมายเลขตามมาด้วยหมายเลขห้าหนึ่งห้าพี่เบนห้าหนึ่งหนึ่งขออภัยพี่เบนเรซิ่งนะครับ
ต้องดูว่าเวลาต่อรอบนี่ใกล้เคียงครับหนึ่งนาทีสิบห้ากับหนึ่งนาทีสิบหก
ใช่ครับ ใช่ครับไม่
ต้องมาวัดกันที่โค้งฮอนด้าครับว่าคันเร่งใครจะตึงกว่ากันนะครับ
อ่าแล้วก็รุ่นนี้อุ้ยเปิดลายกว้างจัดเลย แล้วก็รุ่น
ก็เมื่อกี้เขาบอกให้ดูว่าลายกว้างที่เราคุยกันเขาเอาบ้าง
อ๋อ อ๋อไปแวะแวะเช็คลายข้างนอกว่าเรียบหรือเปล่า
<laughs>
สนามทำใหม่
โอ้โห
ขี่ทั้งทีเอาทุกลาย
คุณอย่าไปคิดว่าร้อยอาร์มันเป็นมิตรนะครับ <laughs> เอออย่าคิดอย่างนั้นนะ
<laughs> คือจริงๆอะรุ่นนี้มันมีทำ ranking ranking อ่ะอีกอันหนึ่งที่สนุกก็คือว่าคันหน้าไปอ่ะเราจะกล้าตามไปหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่รู้ไงคันหน้าทะลุหรือเปล่าบางทีตามเพื่อนไปพาทะลุไปด้วย
ใช่ จะยกก็เกรงจะไกลอีก จะไกลติดก็กลัวจะทะลุ
ใช่ครับฉะนั้น ครับผมฉะนั้น
อ้าวพี่เบนซ์มาแล้วครับ
<laughs> รุ่นนี้ฮะแข่งกับตัวเองฮะ เอาเพื่อนไม่ได้ตามเพื่อนไม่ได้
นัก นักแข่งนี่ขี่ safety กันเหรอครับ
ครับผม safety riding ครับมาครับรอบนี้ยังอยู่ฮะครบทุกคัน
โอ้โหถือว่าขี่คุมเวลากันดีนะครับสิบห้า
นี่คุณ
สิบหกวิ
มันจะไปทะลุไอ้พวกทำ ranking อ่ะจะไปทะลุกันรอบสุดท้ายเพราะมันต้องเอาอันดับ
นี่ครับเริ่มบวกแล้วครับเพราะเหลืออีกสองรอบนะครับต้องมีระยะห่างนะเพราะว่าเพื่อนนี่ขี่เวลาเท่ากัน
ครับ ครับ
ถ้าเบียดกันหน้าเส้นนี้มีโอกาสตกโพเดียมได้นะครับ
ใช่ฮะ
เอาละครับตอนนี้ถือว่าเป็นเรียกว่านอกจากใช้เรื่องของบูแล้วต้องมีบุญ นิดนึงในเรื่องของการคิดคำนวณ
ครับ ใช่ฮะ
เวลานะครับที่ตั้งอยู่ที่ถังน้ำมัน
ใช่ส่วนใหญ่รุ่นนี้จะมีนาฬิกาแปะอยู่หน้ารถ
<laughs> เออ
เอาไว้คำนวณเวลาว่าเราควรจะต้องขี่เวลาประมาณเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ฮะ
ถ้าอย่างนั้นไม่น่าใช่ลูกกี้แล้ว <laughs> ลูกกี้
ฮะลูกี้ลูกี้ ลูกี้
ลูกกี้ลูกลูกกี้ขี่ขนาดนี้เหรอ
ใช่ลูกี้ฮะ
เออ เอาเลยครับ เข้ามาที่ S แรกครับพลิกมาจะเป็นเบนซ์เลสซิ่งนำอยู่ครับตามด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์รัฐธรรมนูญบุญสองครับอันดับที่สามเป็นหมายเลขเก้าหนึ่งเก้านพลสิทธิกาปลูกและอันดับสี่ห้าตามกันมาติดๆครับ
ครับ มาเป็นหมายเลขหนึ่งหกครับ
จะมีโอกาสนี่แหละครับ
มาดูรอบนี้เหลือการแข่งขัน
ปุ๊บ คันเร่งมันถูกหน่วงตอนนี้ครับใครไปกดก็ไม่
ไป ใช่ฮะ ลมแรงลมแรงเมื่อกี้ทีมงานแจ้งมาว่าโค้งสุดท้ายลมแรงรถเออรถแรงไม่ออกเห็นไหมลมแรงออกมารถเลี้ยวไม่ได้
ลมแรงลมแรง กระตุกนิดนึง โอ้โห
สิบห้า สามยังอยู่ยังอยู่
เอาแล้วครับตอนนี้เร็วสุดหนึ่งนาทีสิบห้า
ตอนนี้ต้องบอกว่ารอบสุดท้ายของการแข่งขันแล้วด้วยนะครับจะทำอะไรต้องรีบทำฮะจะอมมากก็เดี๋ยวจะโดนข้างหลังแซงครับอันดับหนึ่งเป็นหมายเลขเก้าหนึ่งเก้านพพรสุทธิกาปลูกครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วยก
เป็นเรซิ่งอ้อมนอกออกมาฮะยกลึกกว่าได้ไหมครับ
โอ้โห
ห้าหนึ่งหนึ่งครับพี่เบนซ์ฮะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วและอันดับสามครับเป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ฮะรับพนมนูญบุญสองมาหนึ่ง สอง สามอันดับสามน่าจะเป็นหมายเลขเก้าเก้าศูนย์ภูดิตสุขเจริญครับ
เนี่ย เป็นผมนะ
ฮะ
ผมจะพาทั้งขบวนไปหมดจะลากเป็นหัวขบวนเลย
ครับผม
เปิดไลน์ อ้าวรุ่นต่อไปครับเตรียมตัวเลยครับรอบสุดท้ายแล้วครับสกูตเตอร์สามร้อยและสามร้อยห้าสิบในคลาส เอ บี ครับ
นำรถมารอปากทางพิษได้เลยนะฮะ
สกูตเตอร์สามร้อยและสามร้อยห้าสิบในคลาส เอ บี ครับนำรถไปปากทาง pit เลยครับ
ครับผมอ่ะทีนี้เราต้องมาดูกันครับว่าตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายของการแข่งขันนะครับเป็นเรซิ่งฮะยกลึกขึ้นมาตรงนี้เพื่อเอาอันดับหนึ่งครับแต่ แต่จะทะลุหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับเพราะว่า
เปิดเลยครับเปิดสู้
มันต้องเอาอันดับแล้วมันต้องเอาอันดับ
ต้องเปิดสู้แล้วโค้งสุดท้ายเปิดสู้ไปเลยเวลายังบวกอยู่เปิดสู้
ยังไง ยังไง ยังไงฮะ
เปิดสู้ไปเลยเปิดสู้ไปเลย
ยังไงฮะยังไงฮะตรงนี้ ทะลุไหมทะลุไหมเฮ้ย
โอ้โห
ไม่มีทะลุสักคันนะอันดับหนึ่งครับเป็นหมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งครับอาภิรัตน์วโรจน์เจริญเดชครับ
นี่ ทีมคุณมิกกี้หนึ่งสิบสี่แต่เข้าที่สี่
ใช่ ครับผมไม่มีทางไหนทะลุเลยฮะ
โอ้โห
อันดับหนึ่งเบนซ์เรซิ่งครับหนึ่งนาทีห้าห้าจุดศูนย์อันดับสองนี่หมายเลขเก้าหนึ่งเก้านพพรสุทธิกาปลูกครับจาก ที ดี Racing นะครับแล้วก็ออชิตปลามโฮมบาย ซี พี ทู ครับ แล้วก็อันดับสามหมายเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรัฐธรรมนูญบุญสอง ซี พี ทู Racing Team อันดับสี่เก้าเก้าศูนย์ภูดิตสุขเจริญจากทีมมิกกี้ครับอันดับห้าหมายเลขหนึ่งหก เอ่อเพียตราเอาครับจากเรสนะครับรุ่นต่อไปครับนำรถแข่งมารอปากทางพิษได้เลยครับในรุ่นของสกูตเตอร์สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ Open ครับคลาส A